เพื่อนๆรู้จักเทวนิยมที่เชื่อวิวัฒนาการไหมครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Theistic Evolutionist พวกเขาคือกลุ่มคนที่พยายามประสานความเชื่อทางศาสนา กับทฤษฎีวิวัฒนาการเข้าด้วยกัน พูดง่ายๆ คือ พวกเขาเชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง เป็นผู้สร้างจักรวาลและสรรพสิ่ง ส่วนวิวัฒนาการเป็นวิธีการที่พระองค์ใช้ในการสร้างสิ่งมีชีวิต วิวัฒนาการจึงไม่ใช่สิ่งที่ขัดแย้งกับศรัทธา พระเจ้าอาจเริ่มต้นกระบวนการวิวัฒนาการด้วยการสร้าง ดี เอ็น เอ แล้วปล่อยให้ธรรมชาติคัดสรรดำเนินไป พระองค์อาจแทรกแซงในบางช่วงเวลาสำคัญ เช่นการปรากฏของมนุษย์ ข้อดีของแนวคิดนี้คือทำให้ผู้ศรัทธายอมรับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยไม่ต้องละทิ้งความเชื่อ และช่วยลดความขัดแย้งระหว่างศาสนาและวิทยาศาสตร์ แต่ข้อจำกัดและจุดวิพากษ์ก็ชัดเจน นักเทวนิยมแบบเคร่ง มองว่าแนวคิดนี้เป็นการบิดเบือนศาสนา ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์เห็นว่าเป็นการฉวยโอกาสนำพระเจ้ามาวางไว้ในพื้นที่ที่วิทยาศาสตร์ยังไม่รู้หรือตรวจสอบได้ และแนวคิดนี้เองก็ไม่ได้มาให้คำอธิบายหรือองค์ความรู้ใหม่ใดๆแก่วิทยาศาสตร์ นอกจากการอ้างว่าทุกกระบวนการเป็นผลงานของพระเจ้า นักวิทยาศาสตร์จึงมองว่า ทฤษฎีวิวัฒนาการโดยตัวของมันเองสามารถอธิบายกลไกการเกิดชีวิตได้ โดยไม่ต้องพึ่งหรือต้องไปหาความชอบธรรมจากการมีอยู่ของพระเจ้า นักวิทยาศาสตร์จึงมองว่า แนวคิดเทวนิยมที่เชื่อวิวัฒนาการ เป็นแนวคิดแบบครึ่งครึ่งกลางๆ เป็นการเหยียบเรือสองแคมระหว่างศรัทธากับวิทยาศาสตร์ เพื่อหวังรักษาความเชื่อกับเป็นเกราะปกป้องจากการถูกโจมตีแนวคิด พระเจ้าสร้างโลก เป็นการไม่เผชิญความจริงอย่างเต็มที่ เป็นการเชื่อโดยมีแรงจูงใจจากศรัทธา ไม่ใช่ด้วยเหตุผลหรือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง